ในหลอดไฟมี แอลอีดี ในไฟฉายมี แอลอีดี และในจอทีวีก็มี แอลอีดี ด้วยครับ ไดโอดเปล่งแสงหรือ แอลอีดี ย่อมาจาก light-emitting diode เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำตระกูลไดโอดที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ทิศทางเดียว แล้วเปล่งแสงสว่างออกมา ดูโครงสร้างและสัญลักษณ์ของ แอลอีดี กันนะครับ ขาด้านซ้ายนะครับคือขา A คือขาแอโนดนะครับ ขาด้านขวาคือขา K ขาแคโทดนะครับ A รับไฟบวก K รับไฟลบนะครับต้องการไฟเลี้ยงโดยประมาณนะครับ
แอลอีดีจะ
สามถึงสามจุดสาม โวลต์นะครับ เป็นไฟ ดี ซี และกินกระแสอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะฮะ การต่อไบแอสตรงดังรูปนะครับ จะทำให้ แอลอีดี เปล่งแสง การต่อใช้งานนะครับ ไฟลบเข้าที่ขา K ไฟบวกเข้าที่ขา A นะครับ แอลอีดี จะเปล่งแสงนะครับ ดังรูปนะครับ ตอนนี้คือไดโอดเปล่งแสงทำงานปกตินะครับ ถ้าเราต่อกลับกัน แอลอีดี จะไม่ทำงาน แต่ว่าจะไม่ทำให้ แอลอีดี เสียหายนะครับ